สวัสดีครับ เอาออกจากหลักแล้วครับ มา กินวิตามิน กินแคลเซียมนะครับ แล้วก็ เอาไว้ที่ร่มไม้ครับ วันนี้อากาศครึ้มๆครึ้มตั้งแต่เช้ามาแล้วครับ แดดไม่ค่อยแรงครับ ลมพัด ลมพัดเย็นๆครับวันนี้ อากาศดี โดยรวมก็ดีครับ สภาพอากาศดี ก็รู้สึกว่าจะกินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มแล้ว ได้พักผ่อนได้เล่นครับ ตอนนี้ อ่า ให้กินตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตีห้ามาครับ โยนหญ้าโยนกล้วยมาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็ถ่ายดีครับ โดยรวมวันนี้ถ่ายดี ขี้สวย
กาแฟในถุงนี้เทกากทิ้งได้เลยหรือไง
เททิ้งเลยก็ได้ แล้วก็ใส่ไปใหม่
กี่ช้อน
นะครับ
ใส่ไปตั้งสี่ห้าช้อนก็ได้
ตอนนี้แม่ค้ากาแฟ
นะ
แม่ค้ากาแฟเริ่มสอบถามกันแล้วครับว่า กาแฟทำยังไงครับนี่
ถ้าแก้วเดียวก็ใส่ไปถ้าช้อนกินข้าวก็ใส่ไปสักสามช้อน
นี่นี่ครับ อ่าเดี๋ยวช่วยกันฟังนะครับเดี๋ยว
ใส่น้ำ
ใครมาก็จะได้มา ทดลองทำได้เลยครับ ร้านกาแฟครับ กาแฟโบราณเตาถ่านแท้ๆ นี่ เพราะว่าตอนนี้ผมสั่งกาแฟเย็นครับไม่ไหว รู้สึกว่าไม่ไหว เลยสั่งกาแฟ เอ้า มีอะไรเนี่ยโมจงโมจิด้วย ขนมเปี๊ยะอ้าวไม่มีแต่กล่องครับขนมเปี๊ยะเนี่ยไหมคะ เอ้าโอ้โหได้กินกาแฟเย็นขนมเปี๊ยะครับ
สามช้อนไงน้ำตาลสองครึ่ง
เป็นขนมเปี๊ยะไส้ถั่วฟักไข่ เอ้า ถั่วออกลูกเป็นไข่เหรอครับถั่วฟักไข่ เคยเห็นแต่ไก่แต่เป็ดฟักไข่นะครับ นี่มี มีถั่วฟักไข่ นะครับเป็น เป็นขนมเปี๊ยะจาก จากจากจาก
บางพระปาจีน
จากตั้งซิ่ง จั๊ว
เอ๊ะ
นะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตร้าน
ไอเนี่ยมันมีขายไหมเนี่ย
ขออนุญาตร้านนมเปี๊ยะนะครับผมอ่าที่เอากล้องท่านมาถ่ายนะครับท่านอาจจะไม่อนุญาตก็ได้นะครับแต่ขอขออนุญาตแกไว้ณที่นี้เลยนะครับ ลองดูผมเห็นว่ามันอร่อยครับ นะเออแล้วก็วันก่อนนะครับมี พี่พี เอฟ ซี บอกว่าให้ช่วยช่วยฝากประชาสัมพันธ์ ช่อง ฉางทอง นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ลืมไปเลยครับฝากด้วยครับ ช่องฉางทอง ฝากไป ช่วยรับชมให้กำลังใจกันด้วยครับ ก็ ไปเม้นให้กำลังใจอะไรเงี้ยพูดคุยกันตามภาษาคนรักช้างครับก็ ส่วนเรื่องอื่นก็แล้วแต่นะครับ ก็ <laughs> ไปแนะนำเขาตัวเองยังมี เอฟ ซี อยู่น้อย มันน่าดูนะครับคนเนี่ย <laughs> ตัวเองยังมี เอฟ ซี แค่ เอ่อสี่ร้อยประมาณสี่ร้อยสี่สิบครับตอนนี้ ก็มีคนติดตาม ชมบ้างไม่ชมบ้างนะบางคนก็ติดตามไว้เฉยๆก็ก็ขอบคุณแล้วครับผม ก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่า ชีวิตประจำวันของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ไม่ไม่ค่อยได้ว่าง หรืออะไรเงี้ยครับบางคนก็ดูบางคนก็ไม่ได้ดูนะครับ ไม่ว่ากันครับ ก็ส่วนใครที่ว่างก็ ก็ดูเพราะผมก็เคยดูครับช้างทองผมก็เคยดูผมก็เคยดูแทบทุกช่องนะครับ ยิ่งสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีชยพลนะครับ แล้วก็โควิดระบาดเนาะก็ช่วงนั้นกักตัวเก็บตัวกันจริงๆไม่ได้ออกไหน ผมก็ดูทั้งวันครับทีวีบ้านบนบ้านผมนี่เปิดมีแต่ YouTube ช้างล้วนๆครับ ก็ดูดูดูจนเห็นว่า อ่ามันเปิดแล้วออกไหนไปไหนมาไหนได้นะครับผมก็ ผมก็ ไปหาดูช้างนะครับที่ที่ ที่เขาแบ่งให้มาเลี้ยงได้อะไรเงี้ยผมก็ไปดู ตอนที่ไปดูอ่ะ อันก็แม่แม่ลูก นะครับอ่าทีนี้ลูกเขายังไม่ได้แยกเราเอามาเราคงไม่ได้หรอกแต่ชุดเนี้ยเขาแยกแล้ว แยกแล้วเราเราก็เลยเอามาเลี้ยง ถ้าแยกแล้วมันก็จะง่ายๆหน่อยครับผม แต่ยังไม่ได้แยกก็จะเอะอะโวยวาย คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับ หลังจากที่มาทำเพิงพักนะครับ เราก็อยู่กับเขาได้มากขึ้นครับ อ่า ไม่ถึงกับยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ก็ ก็เยอะครับ แต่ก็เยอะ ได้ ได้มองได้เห็นได้ใกล้ครับ มันเลยทำให้ติดกันนะครับ เพราะว่า บ้านนุ่นก็แทบจะมีพี่ภูมิอยู่คนเดียวแล้วครับตอนเนี้ย ลูกชาย เพราะว่าพ่อก็จะมาอยู่นี่ซะ ซะมากครับ ก็เดี๋ยวตั้งเป้าไว้ที่นี่ครับ ทำ ทำที่เลี้ยง ปกติเราเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วก็เดี๋ยวตั้งเป้าที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวหากินไปทางด้านเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับผม แต่ไม่รู้ว่าเลี้ยงอะไรบ้าง เนี่ยชุดเนี้ยโตครับเนี่ย เดี๋ยวชุดเนี้ยโตอีกเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรเนี่ยครับ ถ้าฟ้าเปิดฉีดวัคซีนกันครบออกเที่ยวได้ครับ ไอชุดเนี้ยที่เห็นอาจจะเป็นอาหารของพวกท่านครับ นี่ อาจจะเป็นผัดเผ็ดไก่บ้านอะไรเงี้ยครับ จะได้กินข้าวเย็นด้วยกันนะครับ เนี่ยไอที่ลองเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่แถวเนี้ยครับ ก็เลี้ยงไว้เป็นอาหารครับ วิถี วิถีชีวิตครับ เลี้ยงสัตว์ไว้เป็นอาหาร เลี้ยงสัตว์ไว้ใช้งาน อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อการเกษตร นะครับ เพื่อการขนส่งลากจูงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะสมัยก่อน สมัยก่อนเรา เราก็ใช้กันเนี่ยครับ เพียงแต่ว่าสมัยเนี้ยรถยนต์มันเข้ามามีบทบาทนะครับ กับ กับชีวิตประจำวันของพวกเราชาวไทยครับ ก็เลยทำให้เห็นว่าบ้านหนึ่ง หลังหนึ่งหลังหนึ่งก็มีรถกันบ้านละสามคันสี่คันนะครับแทบจะเป็นคนละคัน ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ ก็จะมีสัตว์พาหนะนะครับ ช้างม้าวัวควายครับ ก็ ก็ ถึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์พาหนะถูกต้องครับ แต่เราก็ใช้กันนะครับ พ่อผมนี่ใช้เกวียน ควายเทียมเกวียนเนี่ย บรรทุกไม้มาตั้งแต่ผมเด็กๆ ตื่นมาเนี่ยไม่ทันพ่อทันแม่แล้วครับ เขาออกไปกันแล้วครับ ออกไป เข้าป่าครับ ไป บรรทุกไม้ หรือ หรือบางทีเขาไปวันนึงครับ วัน วันเนี้ยไปกัน วัน ควายเทียมเกวียนออกไปเข้าป่า ไป ไปตัดก่อน สมัยก่อนนะครับ ไปตัดไว้ก่อน ไปเลื่อยไว้ก่อน ไปถากถางเตรียมการไว้ อ้าว บ่ายบ่ายเย็นเย็นก็กลับครับ แล้ววันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นไปอีกวันก็ ไปห่วงไม้ครับ เทียมเนี่ย ไอ้เกวียนเนี่ย เขาเรียกห่วง อ่าห่วงห่วงไม้กลับบรรทุกไม้กลับ อ่าเกวียนเนี่ยมันขึ้นบนไม่ได้นะครับมันที่เรียกว่าห่วงก็คือเขาเอามาใต้ล่างครับ ใช้หนังควายเนี่ยเอาหนังควายตากแห้งเหมือนที่เขาทำหนังประกำคลองช้างนะครับ นั่นแหละครับห่วงไม้ใต้ท้องเกวียนนะกลับ ก็ได้มาต้นนึงอะไรเงี้ยครับเที่ยวละต้นครับ เพราะเกวียนมันก็กว้างแค่เมตรกว่าๆนะครับ เล่าให้ฟังครับนอกนอกเรื่องแต่ก็ไม่นอกเรื่องครับมันเป็นเรื่องของ ชีวิตชนบทของคนสมัยก่อนครับ ก่อนที่จะมีรถรถเคนรถยกรถแบ็คโฮนะครับ คุยเรื่อยเฉยครับเอาช้างออกมาเข้าลมคุยไปถึงเรื่องเกวียนเลย นะครับอ่าสมัยนี้เกวียนนะครับถ้ายังยังพอมีถ้ายังพอทำกันได้ สักวันผมว่าจะลองลองจับควายเทียมเกวียนนะฮะ แล้วก็เผื่อเอาไว้ ถ่ายรูปไว้ขึ้นไว้ท่องเที่ยวอะไรครับ วันหนึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ครับ ถ้าถ้าผมมีความสามารถขนาดฝึกควายเทียมเกวียนได้นะ ถ้ามีความสามารถขนาดนั้นก็ก็อาจจะได้เห็นกันครับ ในในวิถีชีวิต คนไทยสมัยก่อน นะครับ ว่าเขาทำอะไรยังไงนะครับถ้าสมัยนี้เราก็มองเห็นแต่แต่ในภาพยนตร์เก่าๆครับ ที่เขายังมาทำกันอยู่ที่เรายังเห็นนะ search search มาดูยังเห็นอยู่ครับ แต่ใน ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้แทบจะไม่มีนะครับ สักวันหนึ่งนะครับสักวันหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น trail อาจจะเป็นเที่ยวเป็นคาราวานนะครับ จากบ้านบ้านผมนะครับลงช้างคอกชยพลนะครับไปสวรรค์บ้านนา นะครับอ่าสวรรค์บ้านนาสวรรค์บ้านนาก็เป็นช่องนะครับสวรรค์บ้านนาก็เป็นช่อง ทำช่อง YouTube เหมือนกันแต่แต่เหมือนพวกเราทำทำไว้ ทำไว้ดูทำเพื่อเป็นประวัติทำไว้เก็บไว้ดูนะครับ แต่ก็ยินดีให้ทุกท่านเข้าร่วมชมร่วมดูร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ เนี่ยอาจจะนะครับอาอาจจะเป็นเป็นที่ท่องเที่ยว หรือที่ใช้ชีวิตหรือที่มาเรียนรู้นะครับกระจักคอกชยพลที่เนี่ยครับไปสวรรค์บ้านนาประมาณสามกิโลท่านอาจจะได้ขี่ช้างขี่ม้านั่งเกวียนควายเกวียนวัวนะครับ จากนู่นมานี่จากนี่ไปนู่นอะไรประมาณเนี้ยอ่า ในในใน ใน สิ่งที่พวกเราทำนะครับ สิ่งที่ทีมงานเราทำกันนะ ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหนแต่ก็คิดๆนะครับวิถีชนบท ถ้าเราทำกันแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ของเด็กรุ่นใหม่ หรือว่าของ รุ่นรุ่นเรานะครับรุ่นโตๆเนี่ยก็อาจจะได้ท่องเที่ยวกันไปนะครับ ก็เพื่อนะครับเพื่อวันหน้าได้มาลองใช้ชีวิตกันนะครับ ท่องเที่ยวนะครับเป็นเป็นวิถีโบราณนะครับท่องเที่ยว จากตรงนี้ไปตรงนั้น จากตรงนั้นมาตรงนี้นะอะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองดูครับมันเป็นแนวคิดของผม แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับวันหนึ่ง ถ้ามันเป็นไปได้พวกท่านก็ได้ลองมาเที่ยวกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับด้วยเรื่อง โครงการขายฝันนะครับ <laughs> วันหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็มาเที่ยวด้วยกันครับมาเที่ยวร่วมกันนะครับ ที่คอกชยพลครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ